วันนี้ขออนุญาตไม่เปิดหน้านะฮะครูครับ <laughs> วันนี้ขออนุญาตไม่เปิดหน้าเนื่องจากว่าอยู่ใน สถานที่ที่ไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่นักนะครับ ก็เลยขออนุญาตวันนี้เป็นการไลฟ์แบบ เราจะไม่เจอหน้ากัน <laughs> คิดถึงคุณครูทุกคนนะครับ แต่ว่าไม่เจอหน้ากันก็คงไม่เป็นไรหรอกน้องครูเนาะ วันนี้นะครับผมขออนุญาตเข้าสู่การติวในช่วงนี้เลยนะครับ กติกาครับวันนี้ใครที่อยากจะได้ไฟล์ตัวนี้นะครับที่ผมใช้ไลฟ์ตัวนี้ฝากคุณครูกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดแชร์แล้วก็คุณครูแคปหน้าจอที่คุณครูแชร์เป็นสาธารณะ แล้วก็ส่งมาในแชทของเพจเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์เป็นลิงก์ตัวข้อสอบตัวนี้ไปให้คุณครู อ่านะครับนั้นใครที่อยากได้เอกสารชุดนี้นะครับ คุณครูฝากแชร์ แล้วแคปหน้าจอแชร์แบบสาธารณะนะครับ เป็นการประชาสัมพันธ์เพจเล็กน้อยเนาะคุณครูเนาะอ่ะผมขออนุญาตนะครับ ตรงนี้ผมจะเข้าสู่กระบวนการติวกันเลยก็แล้วกันเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาวันนี้เตรียมข้อสอบมาให้คุณครูประมาณสักสิบกว่าข้อนะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้มันก็จะใกล้ในส่วนของการ อสอบแล้วเนาะคุณครูเนาะเริ่มเห็นบรรยากาศของการสอบเข้ามาแล้วนะครับ ช่วงนี้ เพราะฉะนั้นก็อ่ะถ้างั้นผมขออนุญาตลุยเลยก็แล้วกันเนาะคุณครูเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาค่อยๆพิจารณากันไปครับคุณครูครับเนาะข้อนี้นะครับเขาบอกว่าผลบวกนะครับของจำนวนเต็ม x ครับที่ทำให้ x กำลังสองนั้นไม่ถึงหนึ่งร้อย อ่าคุณครูระวังโจทย์ข้อนี้คุณครูตอบข้อไหนดี คุณครูเจอโจทย์ลักษณะนี้คุณครูตอบข้อไหนดีฮะ อันดับแรกสิ่งที่คุณครูจะต้องไฮไลท์ก็คือ ข้อนี้นั้น มันเป็นจำนวนเต็มนั้นครูนะอ่าข้อนี้นั้นผลบวกนะฮะของจำนวนเต็ม คุณครูต้องเข้าใจคำว่าจำนวนเต็มก่อนนะอันดับแรกนะครับ แล้วก็คำที่สองที่คุณครูต้องมาทำความเข้าใจก็คือคำว่าไม่ถึงอ่า ไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งร้อยแปลว่าเป็นหนึ่งร้อยได้ไหมคุณครูครับ เรามาดูที่บรรทัดนี้ก่อน คำว่าไม่ถึงหนึ่งร้อยเป็นหนึ่งร้อยได้ไหมเอ่ยอ่า คำว่าไม่ถึงหนึ่งร้อยเป็นหนึ่งร้อยได้ไหมเอ่ย อ่ามีคุณครูแชร์หน้าจอมานะฮะแล้วแคปมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมส่งเป็นลิงก์ไปให้อ่านะครับ มีคุณครูหลาย ๆ ท่าน ช่วยแคปช่วยแชร์แล้วนะครับ คุณครูคุณครูแชร์เสร็จคุณครูอย่าไปปิดแชร์เป็นหยุดเป็นสาธารณะนะฮะคุณครูปล่อยให้มันเป็นสาธารณะไปเถอะเนาะคุณครูเนาะถือว่า อ่าให้ เราได้เรียนรู้กันซึ่งกันและกันเนาะครูเนาะอ่ะมาดูตรงนี้นะครับ ผมขออนุญาตก่อนคำว่าไม่ถึงหนึ่งร้อยไม่ถึงหนึ่งร้อยแปลว่าเป็นหนึ่งร้อยได้ไหมครับ เป็นหนึ่งร้อยไม่ได้อ่าเป็นหนึ่งร้อยไม่ได้ คุณครูต้องเข้าใจคำนี้ก่อนนะคำว่าไม่ถึง ไม่ถึงก็คือห้ามเป็นหนึ่งร้อยใช่ไหมครับ มันจะมีอีกคำหนึ่งคือคำว่าไม่เกินใช่ไหมคุณครูครับ ต้องระมัดระวังโจทย์บางทีโจทย์จะเล่นคำเล็กน้อย ถ้าคำว่าไม่เกินหนึ่งร้อยเนี่ย แปลว่าอะไรครับ เป็นหนึ่งร้อยได้
ดังนั้นครับต้องระมัดระวังโจทย์บางทีโจทย์จะเล่นคำเล็กน้อย
อ่าสำคัญตรงนี้ เนี่ย
ถ้าคำว่า
คุณครูจะต้องเข้าใจตรงกันก่อน
เป็น แปลว่า
นะประเด็นนี้นะครับ
เป็นหนึ่งร้อย
ดังนั้นนะครับสิ่งที่เรากำลังคุยกันตรงนี้นี่ ข้อนี้นี่เราใช้คำว่าไม่ถึง
เนี่ย คุณครูจะต้องเข้าใจตรงกัน
ถ้าไม่ถึงแปลว่าเป็นหนึ่งร้อยไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็มาหาว่าจำนวนเต็มที่มันจะยกกำลังสองแล้ว
นะ ประเด็นนี้นะครับ ดังนั้น สิ่งที่เรากำลังคุยกันตรงนี้นี่ ข้อนี้
ไม่ถึงหนึ่งร้อยนะฮะ
เราใช้คำว่าไม่ถึง
มันคือจำนวนใดอ่า
ถ้าไม่ถึงแปลว่าเป็นหนึ่งร้อยไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็มาหาว่าจำนวนเต็มที่มันจะยกกำลังสองแล้ว
โอเคไหมครับ ดังนั้น ตรงนี้เราก็ต้องมาดูก่อนทีนี้คุณครูต้องมาเข้าใจคำว่าจำนวนเต็ม
ไม่ถึงหนึ่งร้อยนะฮะ
จำนวนเต็มเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสามประเภทนะครับ
มันคือจำนวนใด อ่า โอเคไหมครับ
ถ้าเราแบ่งหัวลูกศรออกมาเนี่ยเราขออนุญาตสอนไปด้วยนะครับ
ดังนั้นตรงนี้เราก็ต้องมาดูก่อนทีนี้คุณครูต้องมาเข้าใจคำว่าจำนวนเต็ม
เนาะ มันก็จะมีคำว่า
จำนวนเต็มเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสามประเภท
จำนวนเต็มที่เป็นจำนวน
ถ้าเราแบ่งหัวลูกศรออกมาเนี่ยเราขออนุญาตสอนไปด้วยนะครับ
เต็ม ลบ ใช่ไหมครับตรงนี้นะ แล้วก็แน่นอนว่าฝั่งนี้จะต้องถ้ามีจำนวนเต็มลบ
เนาะ มันก็จะมีคำว่า จำนวนเต็มที่เป็นจำนวน
ฝั่งหนึ่งก็ต้องเป็นจำนวนเต็มอะไรครับ
เต็ม ลบ
จำนวนเต็มบวก
ใช่ไหมครับตรงนี้นะ
อ่าโอเคไหม
แล้วก็แน่นอนว่าฝั่งนี้จะต้องถ้ามีจำนวนเต็มลบ
ฝั่งนี้ก็ต้องเป็นจำนวนเต็มบวก ดังนั้น
ฝั่งหนึ่งก็ต้องเป็นจำนวนเต็มอะไรครับ
ตัวสุดท้ายที่อยู่ตรงกลางคุณครูอย่าลืมว่ามันมีเลขศูนย์ด้วยเพราะฉะนั้นคำว่าจำนวนเต็มเนี่ยจะประกอบไปด้วยสามส่วนก็คือส่วนที่เป็นจำนวนเต็มลบ
จำนวนเต็มบวก อ่าโอเคไหม ฝั่งนี้ก็ต้องเป็นจำนวนเต็มบวก ดังนั้น ตัวสุดท้ายตรงกลางคุณครูอย่าลืมว่ามันมีเลขศูนย์ด้วย
ศูนย์แล้วก็จำนวนเต็มบวกนั่นเอง อ่าโอเคไหมครับ
เพราะฉะนั้นคำว่าจำนวนเต็มเนี่ยจะประกอบไปด้วยสามส่วนก็คือส่วนที่เป็นจำนวนเต็มลบ
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าคุณครูเจอข้อนี้เข้าไปคำว่าจำนวนเต็มแปลว่าเป็นได้ทั้งสามกรณี
ศูนย์แล้วก็จำนวนเต็มบวกนั่นเอง
ถูกต้องไหมครับ
อ่าโอเคไหมครับ
ดังนั้นคุณครูไปหาซิว่า
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าคุณครูเจอข้อนี้เข้าไปคำว่าจำนวนเต็มแปลว่าเป็นได้ทั้งสามกรณี
เลขที่เป็นจำนวนเต็มเนี่ย นะครับที่ยกกำลังสองแล้ว ไม่ไม่ถึงหนึ่งร้อยก็คือเป็นหนึ่งร้อยไม่ได้เนี่ยได้แก่เลขอะไรบ้าง
ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นคุณครูไปหาซิว่า
ถ้าคุณครูลองคิดจำนวนเต็มบวกเนี่ยคุณครูก็จะได้ว่าอะไรครับ
เลขที่เป็นจำนวนเต็มเนี่ย นะครับที่ยกกำลังสองแล้ว
คิดทีละสเต็ปนะ
ไม่ไม่ถึงหนึ่งร้อย
จำนวนเต็มบวกก็จะมีหนึ่งใช่ไหมครับ
ก็คือเป็นหนึ่งร้อยไม่ได้ ได้แก่เลขอะไรบ้าง
สอง
ถ้าคุณครูลองคิดจำนวนเต็มบวกคุณครูก็จะได้ว่า
สาม สี่ ห้าหก
คิดทีละสเต็ปนะ
เจ็ด
จำนวนเต็มบวกก็จะมีหนึ่งใช่ไหมครับ
แปดแล้วก็เก้า คุณครูหยุดไว้ที่เลขเก้าเพราะอะไรเอ่ย
สอง สาม
เพราะอะไรครับเพราะถ้าคุณครูหยุดไว้ที่เลขเก้าปุ๊บคุณครูลองเอาเลขพวกนี้ไปยกกำลังสองนะครับ
สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแล้วก็เก้า คุณครูหยุดไว้ที่เลขเก้าเพราะอะไรเอ่ย
ลองเอาเลขทุกตัวในนี้คุณครูลองเอาไปยกกำลังสองดูคุณครูก็จะพบว่าอะไรครับ
เพราะอะไรครับเพราะถ้าคุณครูหยุดไว้ที่เลขเก้าปุ๊บคุณครูลองเอาเลขพวกนี้ไปยกกำลังสอง
ทุกตัวที่ยกกำลังสองเนี่ย ต่างมีค่าไม่เกินหนึ่งร้อยใช่ไหมครับหรือใช้ใช้คำว่าไม่ถึงโทษที
ลองเอาเลขทุกตัวในนี้คุณครูลองเอาไปยกกำลังสองดูคุณครูก็จะพบว่าอะไรครับ
แต่ใช้คำว่าไม่ถึงหนึ่งร้อย
ทุกตัวที่ยกกำลังสองเนี่ย
ถูกต้องไหมครับเพราะว่าคิดง่ายๆเลขเก้าตัวสุดท้ายเนี่ยเก้ายกกำลังสองก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ
ต่างมีค่าไม่เกินหนึ่งร้อยใช่ไหม ครับ ใช้คำว่าไม่ถึงเท่าที่
เก้าเก้าแปดสิบเอ็ดใช่ไหมคุณครูครับ
ใช้คำว่าไม่ถึงหนึ่งร้อย
ดังนั้น
ถูกต้องไหมครับ
ตัวนี้เป็นได้ทั้งหมดเก้าจำนวนด้วยกัน
เพราะว่าคิดง่ายๆเลขเก้าตัวสุดท้ายเก้ายกกำลัง
อ่า ทีนี้เนื่องจากข้อนี้
ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ
จำนวนเต็มบวกก็
เก้าเก้าแปดสิบใช่ไหมคุณครูครับ
เป็นตัวที่สามารถยกกำลังสองแล้วมีค่า
ดังนั้น ตัวนี้เป็นได้ทั้งหมดเก้าจำนวนด้วยกัน
ไม่ถึงอ่า
อ่า
ไม่ถึงร้อยได้แปลว่าอะไรครับแปลว่าจำนวนที่เป็นลบ
ทีนี้เนื่องจาก
แปลว่าจำนวนที่ติดลบก็ต้อง ยกกำลังได้เช่นกัน ดังนั้นตัวที่เป็นลบพวกเราก็จะเอามาเขียนไว้แบบนี้เช่นกันเพราะฉะนั้นก็ต้องเริ่มจากลบหนึ่งไปเรื่อยๆจนถึงลบเก้า ใช่ไหมครับพวกนี้ยกกำลังสองยังไงก็ ตรงนี้ไม่ถึงหนึ่งร้อยนั่นเองอ่าคุณครูพอเข้าใจไหมฮะไหวไหมเอ่ยข้อนี้ ไหวไหมนะฮะ ทีนี้ตัวสุดท้ายที่คุณครูจะต้องเอามาทำก็คือศูนย์ ใช่ไหมครับ ศูนย์ก็ยกกำลังแล้ว ยกกำลังสองก็มีค่าเท่ากับศูนย์ซึ่งศูนย์ก็มีค่าไม่ถึงหนึ่งร้อยดังนั้นเราจะรวมกรณีที่เลขศูนย์ด้วยอ่าแต่ข้อนี้โจทย์บอกอะไรครับครูครับโจทย์บอกผลบวกใช่ไหมครับอ่าตัวข้างหน้าตัวนี้โจทย์บอกว่ามันเป็นผลบวกแปลว่าคุณครูจะต้องอะไรฮะคุณครูจะต้องทำการเอามาโซเดมาคอมกัน <laughs> อ่าตรงนี้คุณครูเอามาโซเดมาคอมกันนะครับโดยการที่คุณครูจะต้องเอาตัวเลขทั้งหมดมารวมกันซึ่งตัวนี้ผมตั้งให้คุณครูเห็นว่า จำนวนที่เป็นบวกกับจำนวนที่เป็นลบเนี่ยถ้ามันเอามารวมกันเนี่ยผลลัพธ์ของแต่ละคู่ใช่ไหมครับสามกับลบสามอย่างเงี้ยรวมกันทุกที่รวมกันรวมกันรวมกันตรงเนี้ยมันจะกลายเป็นศูนย์ทั้งหมดเลยหมายถึงมันจะหักล้างกันไปนะฮะถ้าเป็นกรณีหนังเนี่ยอย่างโจซิงฉือเนี่ยก็แปลว่ามันจะตีเข่าสับสอก <laughs> ยิ่งกว่าจาพนมบ้านเราอีกนะฮะ <laughs> อ่าเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับคุณครูก็จะได้ว่าในเมื่อทุกตัวเนี่ยผลรวมเนี่ยมันจะหักล้างกันไปใช่ไหมตัดกันไปปุ๊บปั๊บอื้ออะบุ๊บบับบุ๊บปุ๊บปั๊บไปตรงนี้ มันก็จะทำให้เราได้ว่าคำตอบของเราข้อนี้ต้องตอบข้อไหนครับ คุณครูนาที <laughs> หรือคุณครูอะไรที่อยู่กับผมอยู่ตอนนี้คำตอบของเราผลรวมนะฮะก็จะมีคำตอบได้เท่ากับศูนย์ในข้อจอจานนั่นเองอ่า ขอเสียงปรบมือรัวๆให้ตัวเองหน่อยได้ไหมฮะข้อนี้อ่าผ่านไปผ่านไปเรียบร้อยนะครับ อ่ะโอเคมาแบบนี้ ข้อนี้ ผมให้คุณครูให้เห็นภาพไว้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูข้อสองกันว่าข้อสองที่ผมให้โจทย์ไปนั้นจะมีความต่างยังไงบ้าง ตัวนี้ฮะคุณครูมาดูข้อสองครับ ข้อสองนั้นพูดเหมือนกันเปี้ยเลยนะฮะพูดเหมือนกันเปี้ยข้อนี้เหมือนนะฮะเหมือนกับข้อแรกเลย ต่างกันที่ตรงไหนคุณครูครับต่างกันแค่คำว่า จำนวนอะไรครับตรงนี้ เปลี่ยนตัวนี้เป็นคำว่าจำนวนนับ ดอกจันไว้นะฮะดอกจันสี่แสนห้าหมื่นดอกไว้ตรงนี้ <laughs> คุณครูดอกจันไว้ดีๆใส่สัญลักษณ์ดอกจันของเราไว้อ่าดอกจันของเราครับ อ่าเครื่องหมายการค้า <laughs> อ่าดอกจันครับคุณครูครับตรงนี้คุณครูดอกจันตัวนี้ไว้เพื่ออะไรครับคำว่าจำนวนนับ นะครับกับข้อเมื่อกี้เนี่ยที่เราบอกว่าเป็นจำนวน จำนวนนับเนี่ยก็คือจำนวนเต็มบวกนั่นเองคุณครูครับ อ่าให้คุณครูเข้าใจตรงนี้ไว้ จำนวนนับคือจำนวนเต็มบวก เพราะฉะนั้นข้อนี้หมายความว่าเราจะไม่คิดจำนวนที่อะไรฮะ มีจำนวนที่ติดลบนั่นเอง อ่าเราจะไม่คิดจำนวนที่เป็นลบ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราที่จะเอามายกกำลังสองแล้วไม่ถึง หนึ่งร้อยก็ได้แก่อะไรฮะหนึ่งยกกำลังสอง สองยกกำลังสองสามยกกำลังสองสี่ยกกำลังสองห้ายกกำลังสองครับ หกยกกำลังสองเจ็ดยกกำลังสองแปดยกกำลังสองแล้วก็เก้ายกกำลังสอง นะครับซึ่งตัวเลขทั้งหมดตรงนี้ถ้าคุณครูเอาไปยกกำลังสองเนี่ยสูงสุดก็จะได้แค่แปดสิบเอ็ดซึ่งแปดสิบเอ็ดก็อยู่ในเงื่อนไขถูกต้องไหมครับว่ายังไม่ถึงหนึ่งร้อยอ่าข้อนี้เป็นเลขสิบได้ไหมคุณครูครับ สิบยกกำลังสองได้หนึ่งร้อยแต่โจทย์ของเราบอกว่า ไม่ถึงแต่ถ้าเราเขียนเลขสิบยกกำลังสองมันจะได้หนึ่งร้อยซึ่งมันถึงแล้วแปลว่าตรงนี้ไม่เอา ใช่ไหมครับแปลว่าตรงนี้ไม่เอาดังนั้นผลรวมของเราก็คืออะไรครับ ผลรวมของข้อนี้ อ่าเราก็จะต้องเอาตัวเลขก็คือตัวที่เป็นฐานของเราก็คือหนึ่ง สอง สาม หนึ่งบวกสองบวกสามตัวนี้ครับคุณครูก็จับมาบวกกัน อ่าหกบวกเจ็ดบวกแปด แล้วก็บวกเก้า อ่าคุณครูก็บวกให้มันได้เก้าจำนวนนี้ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นคุณครูก็ลองจับคู่ของการบวกเลยก็ได้ครับคุณครูเอาหนึ่งไปโยงจับคู่กับเก้าตัวนี้จะได้สิบใช่ไหมครับคุณครูเอาสองจับคู่กับแปดคุณครูจะได้อีกสิบหนึ่งคิดอย่างนี้ก็ได้นะฮะคุณครูเอาสามไปจับกับเจ็ดคุณครูจะได้อีกหนึ่งสิบ หกกับสี่คุณครูรวมกันจะได้อีกหนึ่งสิบเพราะฉะนั้นรวมกันตัวนี้คุณครูจะได้ไปแล้ว สี่สิบเหลือเลขห้าอีกหนึ่งตัวตรงกลางเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นผลรวมที่คุณครูได้ตรงนี้ออกมาคุณครูก็จะได้เท่ากับสี่สิบห้าในช้อยข้อขอควายนั่นเองอ่าโอเคนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอเคไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับผมเอามาให้คุณครู พิจารณาแล้วก็ให้เราได้ทบทวนกันว่าคำว่าจำนวนนับนะครับ กับคำว่าจำนวนเต็มสองบริเวณนี้นั้นแตกต่างกันนั่นเอง